ช่วงนี้สนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณ Option ทู ศูนย์รวมอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ หาซื้อได้ตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไป Superrich แลกเปลี่ยนเงินตราทุกครั้ง คุ้มค่าในราคาที่คุณพอใจ มั่นใจ Superrich สีส้มเท่านั้นภัตตาคารเล่งหง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี บริหารความอร่อยโดยเฮียสงเล่งหงและครอบครัว อร่อยกันได้ที่สาขาพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองเท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ หลังจากที่ถ่ายภาพกันอย่างเมามันที่ทริกอายแล้วครับ เราก็มุ่งหน้าไปหาของอร่อยมาเพิ่มพลังกันสักหน่อยครับ และหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดครับ มาทานกันให้ได้ ก็คือเมนูนี้ครับ ชื่อว่าเมนูฮูซัมบูโกกิครับ หน้าตาเนี่ยคล้ายคลึงกับหมูกระทะบ้านเราเลยทีเดียวละครับ แต่ความพิเศษของเมนูนี้ที่เกาหลีเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ตามเฮียซงเล่งหง และเพื่อนๆร่วมคณะ ไปหาคำตอบกันเลยครับ
또 이유 없이 웃어도 보고 뭐든지 함께 하고 싶어. Call on me now, Call on me now.
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับพวกเรานี่มาอยู่ที่ร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเมนูที่โด่งดังของเกาหลีเช่นเคยครับ เป็นเนื้อหมูบูโกกิครับ แต่วันนี้เราทำอาหารที่เราสั่งมาทานเนี่ยมากกว่าเนื้อหมูบูโกกิ นั่นก็คือเป็นฮูซัมบูโกกินะครับ หรือพูโกกินั่นเองนะครับ วันนี้เป็นเมนูเหมือนหมูกระทะร้อนนะครับ แต่ว่ามีน้ำซุปต้มอยู่ในนั้นด้วย ที่สำคัญมีเรื่องราวของปลาหมึกใส่อยู่ข้างในด้วย วันนี้เราจะมากินกับเมนูนี้เขาบอกว่าเป็นเมนูที่หน้าหนาวอย่างนี้เนี่ยเหมาะมากเลย แล้ววันนี้เราเตรียมน้ำจิ้มกะปิมาจากประเทศไทยด้วย นี่คือเสน่ห์ของการเดินทางของกินเที่ยว Around the World ครับ แต่มื้อนี้จะขาดความอร่อยซะไม่ได้ และอร่อยขนาดนี้เพราะว่าบริษัท Superrich หนึ่งเก้าหกห้า สีส้มเขาจัดให้พวกเรายังไงตามพวกเราไปชมความอร่อยอร่อยในการทานอาหารมื้อค่ำวันนี้นะครับ นี่ เป็นอย่างไรบ้างครับ น่ากินไหมล่ะครับ ส่วนประกอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมูหมักสูตรพิเศษของเขาครับ แล้วก็ยังมีปลาหมึกและผักกะหล่ำครับ นำทั้งหมดเนี่ยลงบนกระทะครับ ปิ้งจนกว่าทุกอย่างจะสุก กลิ่นเนี่ยหอมเย้ายวนเลยล่ะครับ และเราก็ทานกันได้เลยล่ะครับ
늘 기적 같은 내일을.
เมนูอูซัมบูโกกินะครับวันนี้พิเศษกว่าบูโกกิทั่วไปก็คือเรามีปลาหมึกใส่เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็มีเนื้อหมูที่ต้มแบบโอ้โหดูเลยครับว่า แหมผมชอบอาหารเกาหลีอย่างหนึ่งคือเขาต้มผ่านความร้อนแล้วแบบว่า มันชวนให้กินแล้วก็กลิ่นมันเนี่ยมันชวนให้หลงไหลมากเลยที่สำคัญไอ้น้ำซุปพวกนี้เป็นน้ำซุปสูตรของเขาเลยนะถ้าหากว่าท่านผู้ชมมาลองนะก็อย่าลืมต้องสั่งให้ได้เดี๋ยวผมชิมเลยดีกว่า เนื้อหมูนิ่มมาก นิ่มสุดๆเลย และนี่ ปลาหมึกครับ ที่นี่เขานิยมทานปลาหมึกมากนะครับเพราะว่าเป็นเมนูที่เขาบอกว่าทานแล้วก็ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นด้วยนี่น่าสนใจมากเลยนะลองชิมกัน กรุบกรอบ เคี้ยวไปกรุบกรุบกรอบกรอบ คู่กับเนื้อหมูกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยแน่นอนแต่ที่มากกว่านั้นอาหารเกาหลีเขาจะมีนี่ครับเครื่องเคียง กิมจิ นะครับถั่วงอก แล้วก็มีแครอทต่างๆมากมาย แล้วก็มีน้ำซุปด้วยนี่คือน้ำซุปของเขา แล้วก็มีข้าวสวย เป็นอาหารประจำชาติ คล้ายคลึงกับบ้านเรานะครับแต่ที่เกาหลีนี่เขาจะแบ่งการรับประทานอาหารเนี่ยเป็น ไม่ใช่เป็นวงกลมแบบโต๊ะกลมแบบบ้านเรานะจะเป็นแบบชุดสองคนสี่คนอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไว้นะครับและนี่แหละครับคือความสนุกสนานความอร่อยอร่อยแล้วก็การตามล่าหาความอร่อยเดินทางไปกับผมครับเฮียซงจากภัตตาคารเล่งหงรับรองว่าดูแล้วน้ำย่อยในกระเพาะคุณนี่จะต้องทำงานแน่นอนในเวลาตอนนี้ครับ รสชาติของเมนูนี้นะครับจะออกหวานๆสักหน่อยครับแต่หมูหมักของเขาเนี่ยนิ่มมากครับออกจะติดมันนิดหน่อยครับคล้ายๆว่าจะเป็นส่วนของหมูสามชั้นครับ แต่ความอร่อยเนี่ยขอบอกว่าอร่อยจริงๆครับหมูนุ่มละลายในปากหวานหอมเข้าใจว่าความหวานและความหอมเนี่ยน่าจะมาจากมันหมูที่ละลายจากการย่างของเราล่ะครับส่วนปลาหมึกก็เรียกได้ว่ากรอบมากๆเลยเมื่อทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ก็ต้องบอกว่าแหมขอข้าวอีกสักถ้วยนะครับอร่อยจริงๆเลยที่สำคัญกินได้ไม่อั้นครับไกด์ของเราบอกว่าเติมเต็มกันตลอดอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวพวกเราในวันนี้ครับ
On me now, Call on me now. 거창하지 않아도 돼. 남들처럼 난 나고 싶어. Call on me now, Call on me now. 늘 기적 같은 내일을
เมื่ออาหารสุดอร่อยของเราวันนี้จะไม่สมบูรณ์ครับ หากพวกเราเนี่ยไม่ได้มาถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกกันครับ ว่าแล้วเราก็จัดไปครับ คนละภาพสองภาพ หลังจากอิ่มท้องกันแล้วครับ เราก็พร้อมลุยกันต่อครับ กับสถานที่ต่อไปครับ ขอแอบกระซิบท่านผู้ชมหน่อยว่า สถานที่ที่เราจะไปเที่ยวต่อไปเนี่ย เราจะไปช้อปปิ้งกันอีกแล้วล่ะครับ
보다 짜릿하게 별사탕보다 달콤하게 늘 Call on me now, Call on me now. 늘 기적 같은 내일을 만들어. Just taste love. 모든 게 다 새롭게만 보여. Just taste love.